งั้นมาวัดกันไปเลยดีกว่าว่าใครจะทำ มา ยันยินยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยันยินยาวปากกระเป๋ายิง ฉิบฉิบ
ไอ้ แพ้อีกแล้ว
จะไม่แพ้ได้ไงอ่ะก็เห็นเหมือนออกเหมือนเดิมตลอด
ขออีกทีได้ปะ คราวนี้ถ้าแพ้ เดี๋ยวจะล้างห้องน้ำทั่วบ้านเลยโอเคปะ
พูดเองนะ
มา ยันยินยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยินยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อะไรอ่ะ
ความรักไง ชนะทุกอย่าง
งั้นก็ตัดมันทิ้งเลยแล้วกัน
เอาใหม่มาจริงจังจริงจังจริงจัง
เอาดีๆ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยันยิงยาวปากกระเป๋า
จุบจุบจุบ ได้ แพ้อีกแล้ว
สิบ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 
แบ่งไปสักห้องไม่ได้อะ แค่ห้องเดียวนะ
พูดแล้วนะ
นะนะนะห้องเดียวห้องเดียว ท็อป ท็อปท็อปไม่ไหวทำไม่ไหวจริงๆ
ไม่อะ
ทำไม่ไหวจริงๆท็อป นะได้โปรดนะท็อปนะ
ไม่อะ
ได้โปรดแบ่งไปสักห้องเถอะ โอ้ เอ้ยเช็ดตรงไหนวะ อ้าว อู้
คนอะไรออกแต่กระดาษ
เหนื่อยจังเว้ย มีใครได้ยินบ้างเบ้ย เฮ้ยท็อป แพ้ก็แพ้ ก็มาช่วยหน่อยไม่ได้วะ เช็ดซิงค์อีกกระจกอีกพื้นห้องน้ำ ไม่ทำให้แล้ว ไม่ ทำอย่างนี้ไปไหนวะ ท็อป ท็อป อ้อยอ้อย ท็อปฝากหยิบน้ำยาล้างห้องน้ำหน่อยดิ ไปไหนของมันวะเนี่ย ท็อป มันเก็บไว้ไหนวะเนี่ย น้ำยาล้างห้องน้ำอยู่ไหนวะ
อ้อย
ส้มพี่หล่นนะครับ
โอ้ยขอบคุณนะครับ
ครับ โอ้คงลำบากน่าดูเลยนะครับของก็เยอะแขนก็เจ็บ
พอไหวครับ อ๋อ
ให้ผมช่วยป่ะครับ
พี่พอไหวอยู่ครับ
อ๋อ
ท็อป ไปไหนวะ ใครวะ
พอดีคนมาเยี่ยมพี่ของเยี่ยมเยอะมากเลย
ครับ
ถ้าเกิดพี่จะแบ่งให้จะว่าอะไรไหมครับ
เฮ้ยจะดีเหรอพี่
พี่อยู่คนเดียวกินไม่หมดหรอกถือว่า ช่วยพี่หน่อยแล้วกัน
เออ ได้ครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้ย เสร็จสักทีไอ้ท็อป อย่าทำเลอะอีกนะเว้ย
โถ
ไม่ไหวว่ะ
แค่เนี้ยทำมาบ่น
นี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออ
นี่คือคีนัวยำปลาทู
คีนัวยำปลาทู
อืม
มันคืออะไรไม่เคยเห็นหน้าตามาก่อนเลย
บอกเลยนะว่าเมนูเนี้ยดีมากๆเลยเพราะว่ามีทั้งคีนัวคีนัวเนี่ยเอาไว้กินแทนข้าวแต่คาร์โบไฮเดรตเนี่ยน้อยกว่า
พอเลยพอเลย จัดมาเลยที่หนึ่งด่วนๆไม่ไหวละ โอ้ยโคตรหิวอ่ะ ตอนนี้ทำนานยังอ่ะ
อืม
อันนี้ก็กินได้เลยใช่ป่ะแบบหนึ่งนะ คือแบบไม่ไหวเมื่อกี้หิว หิวจริงๆอ่ะแบบเพิ่งรู้เลยว่าอาการหิวมันเป็นยังไงอ่ะ แต่ดีเนี่ยที่ทำอาหารไว้ก่อนเนี่ยเตรียมไว้ก่อนแล้วเนี่ย
เอา ท็อป ท็อป
มีอะไรครับน้อง
อ่าผมทำมาให้ครับ
มันคืออะไรครับ
มันคือคีนัวยำปลาทูครับ
โอ้
ไปสนิทกันตอนไหนวะเนี่ย
ว่าแต่พี่ทานเผ็ดได้ไหมครับ
ก็ ทานแซบได้อยู่ครับ <laughs> หน้าตาแปลกจังแต่ดูอร่อยนะ
ครับ แล้วแขนพี่เมื่อไหร่จะหายครับเนี่ย
เห็นคุณหมอบอกว่าประมาณสองอาทิตย์นะครับ
อ๋อดีเลยครับหัวหอมแดงเนี่ยทำให้แขนเนี่ยหายอักเสบเร็วครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
อืมมีปลาด้วยก็น่าจะดีนะ
งั้น หายไวนะครับ
ครับผม <laughs> ขอบคุณมาก
โอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บที่สุดเลยโคตรเจ็บเลย
เป็นไรเนี่ย
เมื่อกี้ ตกบันไดอ่ะ ไม่รู้แขนหักมันอ่ะ โอ้ย สงสัยกล้ามเนื้ออักเสบแล้วล่ะ คิดว่านะ อ๋อเจ็บมากๆเจ็บมากๆที่สุดอะ เจ็บที่สุดเลยโอ้ย
อืมของวิน
โอ้ ย
หายแล้ว
เอ้ย ก็ กินอาหารท็อปมันดีมากจนเราหายเลยอะ เออ หน้าตามันก็ดีมากด้วยอะ
อืม
กินเลยนะ
ที่เราทำให้พี่เขาเนี่ยพอแขนพี่เขาเจ็บ แล้วก็เขาก็ให้ผลไม้เรามาเยอะมาก หนักนะเนี่ย
เป็นหนักอะไรแข็งแรงจะตายเมื่อกี้นี่ขัดห้องน้ำอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
อืม หมายถึงความฟิตวินอะ วันหลังอยากกินก็บอก ไม่ต้องทำขนาดนี้เลย
ก็ ไม่บอกตั้งแต่แรกอะ เรา
อยากให้ช่วงเวลา
กลัวว่าเราจะไม่ได้กินของท็อปอะ
อยู่กันไปอย่าง
ยังไงเราก็ทำให้วินกินอยู่แล้ว
มีเธอและฉันอยู่ด้วยกัน ในเวลานี้ อยากเอาเธอมากอดไว้ ไม่ให้เธอไป ไหน แค่มี เธอกับฉัน
เอาหน่อยไว้วิน เราต้องผ่านมื้อนี้ไปให้ได้ เอาหน่อยเว้ย
อยากให้ช่วงเวลานี้ อยู่กันไปอย่างนี้ มีเธอและฉันอยู่ด้วยกัน ในเวลานี้ อยากเอาเธอมากอดไว้ ไม่ให้เธอไป ไหน แค่มี เธอกับฉันอย่างนี้